บอกกันเนี่ย อัน ให้คุณแม่ถามดู ไปซื้อมาเฮ็ดหยังยาสูบนั่นซื้อมาหลายคักแท้ซื้อมาเผาเจ้าของติ
Hein ซื้อมาสูบตัว
คุณแม่บอกว่ายังไงบ้าง คุณแม่บอกว่ายังไงบ้าง ไอ้หลอยสัญญากับคุณแม่ว่ายังไงบ้างว่าจะเลิก แล้วคุณไอ้หลอยก็เลิกมาครั้งหนึ่งแล้ว เลิกยาสูบได้ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วทำไมกลับมาสูบอีกไม่เข้าใจ หลูบอมันเป็นแนวบดี อันแนวบดีมาใส่เจ้าของคักแท้
มึงด่ากูดีโพดนะกูต้องสูบสิได้สบายใจนะ
พวดนะโอ้ โอ้
เข้าใจไป
ยกูด่าดีก็เลยสูบยาจังสิได้สบายใจ
ฮะเข้าใจไปบัดนี้
มันเกี่ยวกันตรงไหนคะ
สันนี่ละเพิ่นแบบนี้ละ
เฮ้อ
มึงเศร้ามึงเศร้าจมกูสิสิได้เศร้าสูบ
เรื่องยา ผู้ขี้กูบ่เสียมึงดอก กูเว้าอยู่นี่มันเก้าปีแล้ว กูบ่เห็นมึงเศร้าจากเทีย กูบอกมึงหลายรอบแล้ว เนี่ยรอบเนี้ยคุณสองร้อยห้าสิบยูโรเอาคืนมาให้กูเลย มึงไปออกยาสูบนะมันออกได้ไหมทีเนี้ย
อิหยังสองร้อยห้าสิบยูโร
สองร้อยห้าสิบยูโรเนี่ยเขามาเฮ็ดอีหยังจี้หูมึงนั่นน่ะ <laughs>
เอาสองร้อยห้าสิบยูโรได้เศร้าสูบประมาณสี่ห้าเดือนเลย
ผู้ขี้กูนี่เขาว่าการันตี
ก็ดีแล้ว
ปีหนึ่ง เขาว่าการันตีปีหนึ่งไม่เห็นเกินได้ห้าเดือนเองแล้วมึงก็กลับมาสูบอีกแล้ว
เอ้ย
กลับมาสูบเพื่ออะไรกูไม่
มึงก็บ่รู้เรื่องอิหยังเนาะ
มึงเลี้ยงหยัง
การันตีปีหนึ่งแปลว่า จ่ายสองร้อยห้าสิบยูโรเนี่ยเฮ็ดเที่ยหนึ่งถ้าไปสูบอีกเนี่ยสิได้กลับมาเฮ็ดอีกเนี่ยบ่แม่นสิเฮ็ดเที่ยหนึ่งแล้วก็ได้เซาสูบปีหนึ่งมึงก็บ่รู้เรื่องเนาะปึ๊กปึ๊กหน่อยเดียว
บัดบ่มั่นใจเจ้าของก็ต้องไปเฮ็ดได้บ่เนี่ยกูเสียเงินสองร้อยห้าสิบยูโรไปซื่อๆเลย
อ๋อ สองร้อยห้าสิบยูโร
บ่พอสี่เดือนห้าเดือนมาสูบอีกแล้ว
สองร้อยห้าสิบยูโรแปลว่าเจ็ดสิบยูโรต่อเดือนน่ะประมาณ
โอ้
เจ็ดสิบแปดสิบ
ยมึงบ่ต้องมาแยกออกให้มันคือหน่อยดอกลอยเอ้ยกูรู้โพด
ฮะเจ็ดสิบยูโร
มึงฟังกูไว้โลดบัดนี้เด้อ
เจ็ดสิบยูโรยำกูสูบเนี่ยเจ็ดสิบยูโรคือบ่อยู่เด้
เออ ฟังกูก่อนฟังกูก่อนบัดเนี่ยมึงฟังกูก่อนเด้อบัดเนี่ยเด้อคันเว้าบ่รู้เรื่องเด้อสิบอกไว้ก่อนเด้อลูกก็เมียมีก็มี เมียก็มีลูกก็มี ทุกคนเป็นห่วงหมดทุกอย่างเก้าปีที่บอกอยู่เนี่ย
ครับ
คือไม่ฟังเข้าใจไหม
โอ้
มีแต่บอกแล้วก็คือมีว่าจะเลิกก็คือไม่เลิก มันเป็นหยังคักเป็นหยังแน่ถ้ากับยาสูบเนี่ยเฮ้อ
มึงมึงบ่ได้ห่วงกูบ่สบายนะมึงห่วงแต่บ่ได้ใส่กูเนี่ย
โอ้
ฮะ
โอ้ยอีพ่อข่อยเอ้ย
ยันกูสิได้ใส่มึงติ
อีพ่อข่อยเอ้ยมาคิดลบเถอะเนาะอีพ่อข่อยเอ้ย
แม่นบ่
คือเป็นคนคิดลบคักเถอะเนาะ
ฮะ
นะอ่ะฟังว่าเข้าใจได้ปะเนี่ยไม่เข้าใจนะกูจะสวดเลยทีเนี้ย สวดบ่เลิกนั่นฮะ มึงรู้ไหมมันจะมีผลไปตอนห้าสิบปีหกสิบปีพุ่นน่ะมันตายแล้วเข้าใจไหม เข้าใจไหมตอนเนี้ยมันเป็นอะไรหรอกปอดมึงเนี่ยมึงออกกำลังกายอยู่พุ่นน่ะห้าสิบหกสิบปีพุ่นน่ะฮะปอดมึงพุ่นน่ะสีเสียมันสีดำมันสีแหลมันก็จะตายหาตายโหงพุ่นน่ะเข้าใจปะ
เออ
นะก่อนมึงจะตายเนี่ยมึงไปรีบทำประกันไว้มึงตายไปนะมึงจะได้เอาเงินมาให้กูกับลูกมาตายฟรีซื่อๆเข้าใจ้ปะ
โอ น่ะยันแต่บ่ได้เงินเนาะมึง
ฮะ ฮะ
ฮะ ยันแต่บ่ได้เงิน
เอาตายมาตายซื่อๆมาตายให้กูได้เงินพร้อมคันกูบอกมึงเลิกมึง้บ่เลิกนั่นมึงเข้าใจไหม
โอ้ โอ อย่าห้องแหงเนี่ย เบิดบันสิได้ยินมึงเลย
เออมันได้ยินมันเบิดบ้านรถมันนั่นบอกงาหยาบคักเลี้ยงยาสูบเนี่ยมาสูบทวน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 อยู่ใกล้กูเนี่ยมากันเนี่ยบักนาหยาบ ได้ยินบ่ มาตายมาตายฟรีเฉยๆไม่ต้องตายฟรีไม่ต้องแก่ตายอ่ะแก่ตายก็แก่ตายไปคันบ่แก่ตายก็ซ้ำมึงมึงตายก่อนก็ซ้ำมึงแต่มึงประเทศทำประเทศทำประกันให้กูนะ
มึงด่าดีปานนี้เขียนดีปานนี้สิตายก่อนกูอีกเนี่ยบ่ต้องห่วงเลย
ฮะ เออตายก้อนกูว่ากูว่าตายก้อนกูก็ซ้ำอ่ะไปทำเพจประกันนะมึงนะเฮ็ดประกันนะเฮ็ดประกันแล้วกูจะได้เงินมึงพร้อมนะบ่ตายฟรีซื่อๆนะ
เออ มึง
ได้ยินบ่เปลียงค่ายาสูบกู
มึงไปเฮ็ดประกัน มึงไปเฮ็ดประกันคือกันเด้ออีเต่าเนี่ยสิได้สิได้ตายก่อนกูเด้อเนี่ย <laughs> บ่แม่นตายซื่อๆเด้ออยากได้เงินพร้อมเด้อ ฮะ
เออ เออได้ยินบ่กูเฮ็ดกูเฮ็ดเรื่องเฮ็ดประกันกูเฮ็ดแท้แน่นอนแหละเออเนี่ยมึงเนี่ยมึงสูบยาสูบเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพนะมึงสูบทำไมกูถามมึงหน่อยสิ
อืม ครับอีแม่
มึงสูบทำไมยามมาบอกกะครับอีแม่
บอกแล้วมึงด่ากูดีโพด
ครับหาสิแตกหยังครับเราบ่เฮ็ดนั่นฮะบอกยากแท้ ฮะ มึงต้องให้กูเว้าใส่มึงเรื่องความตายพุ่นติมึงจังสิเจือสิจำ
เร็วไปเร็วไป
ฮะ แล้วแล้ว
โอเคสบายแล้วบัดนี้
เออนั่นแหละไปเฮ็ดประกันไว้
เออสิไป
มันตายแล้วก็จะได้เหลือเงินให้กูกับลูกบ้าง
สิไปตอนนี้ล่ะนะ
มันตายฟรี เปลี่ยนค่ายาสูบกู
เออ
บักห่าเทือนเมือง